นี่ยิงฮอให้มันร่วงไป อ่า โอเค มีสองลำมั้ง โอเค ไปไปไป หมดละ อืม แล้วก็ไปเอาไอ้นี่ครับ เฮลิคอปเตอร์ข้างบน มีสหายดีกว่าวะ ไม่มีแล้วมั้ง โอเค ไม่มีแล้ว โอเค ปลอดภัย โอเค ไป ตรงนี้นะครับ อ่า อ๋อ เดี๋ยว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  ผม ผมขอเซตอะไรแป๊บนึงฮะ อ่ะ ตรงนี้นะ มันจะให้เราใช้เครน เครนอะไรนี่ครับ คอนเทนเนอร์ เดี๋ยวผมขอปรับ อ่า วิธีถ้าใคร ถ้าใครไม่รู้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำ ผมจะทำไอ้นี่ให้ดูครับ ถ้าใครที่ไม่รู้ว่าเล่นโน้ตบุ๊กมา มีคนถามเยอะมาก ถ้าใครที่บอกว่าเล่นโน้ตบุ๊กแล้วมันกดรถเด้งยังไง กด เออ เครื่องบินมันก็กดไม่ได้อะไรเงี้ย มาผมมีวิธีครับ นี่เข้าไปในนี้ เข้ามา เข้ามาใน option นะ แล้วก็เข้า control controller setup นะครับ แล้วก็กด let file แล้วก็ vehicle นี่ นี่ครับ ไอ้สี่ตัวเนี้ย มันจะเป็นตัวที่ทำให้รถเด้งได้นะ รถเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งบนเด้งล่างนะ ก็อันนี้จะเป็นทางซ้าย เดี๋ยวผมขอเซตก่อน ผมจะเซตให้ข้างบน เอ้ย ข้างซ้ายเป็น U แล้วกัน แล้วก็เซตขวาเป็น O เซตขึ้นเป็น แปด แล้วก็ set down เป็น O นั่นเอง เฮ้ย set down เป็น I เออ นี่ นี่ครับ ก็เราก็จะทำสามารถที่จะใช้รถเด้งได้แล้วนะครับ อ่า ก็ถ้าใครไม่รู้ก็มาดูกันนะ โอเค ไป นี่คือทริคที่ผมต้องการจะไอ้นี่ครับ เอ้ยเอ้ยเชียร์เชียร์อ๋อ นี่นี่ผมสาธิต เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยไงวะ ผมลืม อ๋อ โอเค กดคลิก กดคลิกธรรมดาก็ปล่อย เดี๋ยวเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมค่อยอธิบายให้ฟัง ตอนนี้เราต้องไปจุดสีฟ้าก่อนนะครับ อ่ะ มึนละมึนมึน ผมขอลองทดสอบก่อน อ๋อ กด I หย่อน กด F กดเลขแปดขึ้น อ่า ได้ละ โอเคปะ <coughs> เจ็บคอแล้วเนี่ย รีบทำให้มันจบดีกว่า ตรงนี้นะครับ รีบไปนะ เราต้องรีบรีบนะครับ ไปจุดสีฟ้านะ มันจะให้เราไปเคนกล่องคอนเทนเนอร์นั่นเองครับ โอเค กล่องคอนเทนเนอร์อยู่ตรงหน้าเราแล้วนะครับ ซึ่งมันจะให้เราหยิบประมาณกี่อันวะ ผมก็จำไม่ได้ละ เดี๋ยวต้องลองดูไปเรื่อยก่อนนะฮะ ยังดีนะที่ quest นี้ไม่มีเวลา ไม่จับเวลานะครับ อืม เอ๊ะ มันไม่ได้เครนกล่องนี่หว่า มันให้เครนรถนะครับ โอเค เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอเคครับ เราทำให้มันตรงก่อนนะฮะ เดี๋ยว ทำให้มันตรงก่อน ตรงตรง ทำยังไงวะ โอเค โอเค สังเกต สังเกตที่เงาได้วะ อ่า สังเกตที่เงาได้ครับ โอเค แล้วก็ อุ้ย เชี่ย มาใหม่ ก่อนแรกเลย เราเอาไอ้ตัวเครนลงไปก่อนครับ มันจะได้ควบคุมง่ายขึ้นครับ อ่ะ จากนั้นก็ค่อยๆ ค่อยๆหย่อนลงลงไปครับ ปึ๊ช อ่า ได้แล้ว โอเค จากนั้นครับ กดเลขแปด เพื่อดึงรถ ดึงรถให้มันขึ้นมานะครับ มันจะได้ไม่อันตราย นี่ กดเลขแปดที่ผมตั้งไว้นะ หรือใครจะตั้งปุ่มอื่นก็ได้ แต่ผมถนัดเป็นอย่างเงี้ยนะครับ อ่า อันนี้ผมเล่นในโน้ตบุ๊กนะครับ อ่า บอกไว้ก่อนเลย อ่า โอเค <coughs> จากนั้นก็เอาเครื่องบินที่เราเครนมานะครับ เอ้ย เอารถที่เครนมาไป ไปนี่ ไป ไปวางไว้ ผมไม่รู้ว่ามีแค่รถหรือเปล่านะ จำไม่ได้เหมือนกัน หรือไม่ หรือมีกล่องไม่รู้อะ จำไม่ได้ อืม แต่เอารถบรรทุกเนี่ยไป ไปวางไว้นะครับ ต้องระวังด้วยนะฮะ แล้วก็เวลาเครนเนี่ย มันจะทำให้เครื่องบินมันหนักขึ้น มันจะบังคับได้ยากขึ้นนั่นเอง ก็อย่างที่บอกครับ ถึงได้บอกไงว่าต้องไปฝึกขับเครื่องบินมา เฮลิคอปเตอร์อะไรเงี้ย เครื่องบินทุกชนิดไปขับมาให้หมดเลยนะครับ โอ้ยโอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย อ่า เฮ้ย ออกมาดิ ออกมาดิ ก่อนที่มันจะไฟไหม้นะครับ เออ เชี่ยแล้ว ชิบหายแล้วครับ โหยเหี้ยหางเข้าไปติดใน โอเค โอเค ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ห้ามชนเด็ดขาดเลยนะ ห้ามชน เออ ไปไป มันอยู่ไกลไหมวะ ผมขอดูก่อน โอ้โห ไกลอยู่ฮะ แล้วตอนนี้ครับ ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ครับ มัน มันเริ่มจะ ล่อยหลอละ เชี่ย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยว เดี๋ยวผม ผม ผมขอเช็คก่อน ขอเช็คก่อนว่ามันมี มีจรวด อ๋อ โอเค โอเค เพราะถ้ามีจรวดนี่เราไม่รอดแน่นอนครับ ตอนนี้ ตอนนี้ก็คือเครื่องบินมันก็ใกล้จะพังแล้ว แต่ว่ายังพอขับได้อยู่ อืม ซึ่งถ้าผมชนอีกรอบเนี่ย ระเบิดแน่นอนครับ ไม่อยากใช้สูตรอ่ะ คือมันใช้สูตรได้แต่ผมไม่ใช้อ่ะ <laughs> โอเคครับ ค่อยๆขับไปแล้วกันนะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ถ้าใครเบื่อก็ข้ามไปตอนที่ผมขับเสร็จก็ได้ครับ อืม อืม <coughs> โอ้ยเจ็บคอ ใช้เวลานิดนึงนะครับ ก็ขออภัยด้วย จริง ข้ามไปเลยก็ได้ครับ กดข้ามไปตอนที่ผมถึงละ เสียเวลามาเสียเวลามาเยอะแล้วจริงๆ โอเค นิดเดียว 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 ใกล้ถึงละ เครื่องบินมันก็เร็วอยู่แล้วล่ะ ใช้เวลาค่อนข้างนาน นี่คงจะเป็น quest สุดท้ายละ ถ้าไม่ใช่ quest สุดท้ายนี่ก็โอ้ เหนื่อยครับ <laughs> อ่า ถึงกันแล้ว สนามบินร้างนะครับ อืม สนามบินที่คุ้นเคย ซึ่งมันจะให้เราวางรถแน่นอนครับ อ่า ถึงแล้ว โอเค โอเค เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้ใจเย็นๆ ใจเย็นแบบใจโคตรเย็นเลยครับ ต้องค่อยๆวางนะ โอเค โอเค ต้องวางให้ตรงจุดด้วยวะ จำเป็นบอกวะ วางให้ตรงจุดมั้ง โอเค ตรงนี้ อ่า โอเค วางตรงจุด